อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมาที่ร้านชื่อว่า Arina Bistro เขาอยู่ซอยอารีสัมพันธ์หนึ่งถนนพหลโยธิน ขอแนะนำเลยเมนูที่นี่มีความหลากหลายมาก วันนี้เรามาคุยกับเจ้าของร้าน คุณสิริกัลยาณีวิจิตรไสยโยธา คุณบิวสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่จอดรถสะดวกสบายอยู่กลางใจเมืองแบบนี้อารีสัมพันธ์หนึ่ง ร้าน Arina Bistro ของเราอาหารเป็นยังไงจ้าบิวจ๋า
อาหารร้านเราจะออกแนวเป็นอิตาเลียนนะคะ
ค่ะ
ผสมผสานกับอาหารไทยคอนเซปต์ร้านก็จะโปร่งนั่งสบายค่ะ
เมนูแรกภูมิใจนำเสนออะไรจ๊ะ
จะเป็นขาหมูค่ะ ยอดฮิตของร้านอารีนาตัวนี้เราจะใช้ขาหน้าค่ะ แล้วก็จะซูวี
ให้มันเกิดความ moist แล้วมาทอด ให้มันกรอบนอกนุ่มใน น้ำจิ้มของเขาเลิศให้บิวเล่าสิจ๊ะ
จะมีซีฟู้ดนะคะ แล้วก็จะเป็นคากิผสมตัวงา
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ค่ะซาวเขาซาวเขาเราจะเป็นสีม่วง
ค่ะ ค่ะ
กินเข้ากันได้อร่อยมาก
เมนูที่สองจ๊ะ
ไส้กรอกของร้านอารีนานะคะ ก็จะมีส่วนประกอบไปด้วยพริกสดค่ะ กระเทียมค่ะ พริกไทยดำค่ะ แล้วก็เวียนนารสชาติที่เข้ากับน้ำจิ้มทางร้านทำเอง
ค่ะ
จะมีใบไทม์ผสมเข้าไป กินเข้าไปจะมีรสชาติเปรี้ยว หอมหวาน
ค่ะ
เครื่องเคียงจะเลือกเป็นมันบดหรือเฟรนช์ฟรายก็ได้
ค่ะ สปาเกตตี้ซอสกุ้งเป็นยังไงจ๊ะ
จุดเด่นของสปาเกตตี้ซอสกุ้ง
ค่ะ
จะนำหัวกุ้งอะค่ะทำเป็นซอสแล้วใส่ครีม ก็จะมีรสชาติหอมละมุนเข้ากับเส้นสปาเกตตี้
เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับ Secret Recipe ของ Arena Bistro ต้องทานที่นี่ที่เดียวเท่านั้นพิซซ่าล่ะ
พิซซ่าของทางร้านจะมีอยู่ที่สี่หน้า แต่ว่าแนะนำเป็นพิซซ่าเห็ดทัฟเฟิลและก็แซลมอนครีม ก็จะมีเห็ดชาบิยอง ผสมกับเห็ดทัฟเฟิล
ค่ะ
บวกเข้าไปกับครีมนิดนึง แล้วก็ราดด้วยชีสหอมละมุนมากค่ะ
ตัวแป้ง
แป้งพิซซ่าจะเป็นบางค่ะกรอบค่ะ
ค่ะ
ก็คือ
แป้งพิซซ่าบางกรอบชี่สอัดแน่นมากมาไทยๆกันบ้าง
ใช ใช่ ยำส้มโอของอารีนาค่ะจะเป็นส้มโอนครชัยศรีค่ะตัวนี้จะผสมเข้าไปด้วยพริกเผาแล้วก็ใส่กุ้งสดเป็นตัวเข้าไปให้ลูกค้าเลย
ค่ะ อืม อืม
กินเข้าไปกับส้มโอหอมหวานเปรี้ยวนิดนึง
ค่ะ อืม ร้านเรารับจัดเลี้ยงได้กี่คนเนี่ย
อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ท่านค่ะ
หรีดขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับ Arina Bistro เป็นอร่อย เลิศ
เลิศ
เชิญมาได้ที่ร้าน Arina Bistro ตั้งอยู่ถนนพหลโยธิน ซอยอารีสัมพันธ์หนึ่ง โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้านี่ค่ะ ร้านนี้ชื่อว่า Arina Bistro เพียงคุณแค่ใช้ เอ เอส Point หนึ่งคะแนน ก็จะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลดนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมื่อรับประทานที่ร้านตั้งแต่วันนี้ค่ะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทางร้านอารีนายินดีมากๆเลยนะคะ ที่ทาง เอ เอส ช่วยแนะนำให้ร้านนะคะ เป็นที่รู้จักของทุกคนมากขึ้น
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ